เฮ้ยมึงต้องเปิดรายการมึงต้องเปิดแล้วนะ
เปิดตรงนี้เหรอ
ศักราชใหม่
ศักราชใหม่ ถ้าเราแทงสนุกแทงเขาเป็นรูแล้วจะทำศักราชใหม่อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่โทษทีโทษทีศักราชหมายถึงปีใหม่
มึงนี่มันผีทะเล
กูตื่นเต้นนะเนี่ยมึงก็รู้อยู่ว่ากูตื่นเต้นเนี่ย
เจ้าของรายการ
พวกเราเป็นคนดีทำตัวดีๆด้วยทำตัวดีๆด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชาชนครับนี่คนดีที่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนดีที่ไหนกับคนจังไรทั้งหลายนะครับตรงนี้
คนจังไรที่นี่เขาชื่อวงว่า Water
Water Walk Band
Water Walk Band นะว่า
น้ำเดินแบน
เฮ้ย
พวกเราก็มีเหมือนกันเขา Water Walk
น้ำเดิน
มึงอะไร
Water ตะดึง
อะไรอ่ะ
น้ำลาย หูลึก
ดึงเนี่ย เอ็ม เอส เอ็น ด้วยไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดหวังแต่เชื่อว่าเพื่อนๆกูเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนอ้าวบอยของเขาดี
ทำไมโยนโยนที่กูเลยเหรอ
น้ำอะไร Water อะไรนะ
Water Love
อะไร
น้ำรัก
ทะลุ
คนเรามันต้องเดินด้วยความรักไง น้ำแห่งความรัก
โอ้โหแจ๋วเลย
จริงๆอ่ะ
Water หนึ่ง water
อย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง
กูอาจจะเก็บมันไว้คนสุดท้าย แต่ไม่เป็นไร
เอา water หนึ่ง
อันนี้ water walk มันช้าไป Water run
Water run
น้ำวิ่ง
เลยตกหลุมเลยตกหลุมเลย
อันนี้ดีแล้ว
บอกแล้วเก็บมันไว้คนสุดท้าย
ตอนนี้ไอ้สองคนตัวเนี้ยแบบว่ากัดปากกันตอนนี้
ทุกคนคาดหวังมา
อเล็กอเล็กอุ้ยนี่ทองคำของแก๊ง
Water Heart
อะไรอ่ะ
น้ำใจ
อันนี้ดีเพชรเม็ดงามของแก๊งคนดีที่ไหนเจมเจม
เจมเจมเจม
เจม
โอ้ไม่กดดันจริง
สุดท้ายด้วย
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีการคาดหวัง
มีมีอะไรมาไหม
Watermelon Watermelon
คนดี บ้าแล้ว
คุณหน้าคุณตาอยู่แล้วนะฝั่งนี้คนดีที่ไหนขอบคุณมากที่ตอบรับคำเชิญเดี๋ยววันนี้กินกันคือการกินเนี่ยเราก็ไม่ได้กินกันจุขนาดนั้นอยู่แล้วเราไม่ได้กินเก่งเราก็เลยเชิญคนดีที่ไหนมา
เฮ้ยฝั่งนี้ก็กินกันไม่ลงเหมือนกัน
เพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วในนี้ในนี้ในห้าคนนี้คุณการกินของคุณดุเดือดแค่ไหน
ถ้ากินนะผมว่าน้องผมน่าจะดุเดือดสุด
อเล็กเหรอ
กินอเล็กน่าจะดุเดือดสุด
ไปพวกเราไป
อยากกินอยากกิน
ไปครับ หากผมพูดคำว่าซูชิคุณจะพูดคำว่า
ชินไค
หากผมพูดคำว่าซูชิคุณจะพูดคำว่า
ชินไค
หากผมพูดคำว่าซูชิคุณจะพูดคำว่า
ชินไค
ไม่เอาด้วยเหรอ
เจ๋งว่ะชอบชอบ
เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
อันนี้อันนี้ชิงไคไปแล้ว
ว้าวอ่ะร้านมึงร้านมึง
ถ้าคุณพูดถึงคอหมูย่างคุณจะพูดถึง
เจ๊แดง
ถ้าคุณพูดถึงคอหมูย่างคุณจะพูดถึง
เจ๊แดง
ถ้าพูดถึงคอหมูย่างคุณจะพูดถึง
เจ๊แดง
เยี่ยมเอาละครับ happy ทุกฝ่าย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ตอนแรกนี่นะผมบอกคุยคุยกับเกสว่าเฮ้ยชินไคเนี่ยมันใกล้บ้านผมแถวราชพฤกษ์
ครับ
ถ่ายอันเนี้ยใกล้บ้านสบายเลยสรุปไม่ได้ก็เลยต้องยกชินไคออกมานอกสถานที่
ใช่
แล้วคุณยกออกมาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่จริงๆก็รับแบบว่าสำหรับงานแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี catering แบบนี้ด้วย
งานส่งงานศพไปไหม
ไปไปหมด
ไปนะ
เกมที่หนึ่งต่อแถวกินซูชิแต่ละทีมต้องสลับกันตอบคำถามตามโจทย์ที่ได้รับเมื่อผู้คำตอบถูกต้องสามารถเลือกกินซูชิได้หนึ่งจานครบสองนาทีที่ไหนมีจำนวนจานมากกว่าถือเป็นผู้ชนะ
ตอนนี้ขอให้เป่ายิงฉุบเพื่อเลือก number ก่อนว่าใครจะเล่นก่อน
อ๋อเอาจิวเป่าเลย
ไปหัวหมูทะลวงฟันเล็ก
ชนะเป่ายิงฉุบมาทั้งชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ทำอะไรกันมาทำไมมันดูช้าๆวะมันดูแบบเฮ้ยทำไมมันช้าๆวะ
เอาไปแล้วเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ออกเรียงออกเรียงเลย
ขยันขยันเสมอกันแล้วเกิน
โจทย์ของทีมนี้ก็คือพูดชื่อจังหวัดในประเทศไทยที่ไม่มีพยัญชนะรอเรืออยู่ในชื่อ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงขอคิดก่อน
พร้อมแล้วเริ่มครับ
ยะลายะลาไปดิ
คำเดียวใช่ป่ะโอ้โหคำเดียวหมดจาน
ไอ้ไข่มันทำไม่ได้ไม่เป็นไร
ภูเก็ต
เฮ้ยภูเก็ตไงภูเก็ต
มันก็ปากเกต
อ๋อไอ้แก๊ส
เกตสองคำเกตสองคำ
ร้านตัวเองมึงยังกินไม่หมดเลย
น่าน
คิดมาจากบ้าน
วิสัยทัศน์ดีวิสัยทัศน์ดี
ลำปาง
ลำปางสุดยอดนี่นี่ต้องอย่างนี้นี่สไตล์เอโดะนี่สไตล์เอโดะสไตล์เอโดะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตากตากตาก
เฮ้ยโอ้โห
เชียงใหม่
พิษณุโลก
เออ
เร็วกว่านี้
เริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งเริ่มนิ่งแล้ว
ตาก
ตาก
ตากไปแล้วตากไปแล้วตากไปแล้ว
ตากตากตาก
ตากไปแล้วต้องกลับแล้ว
แม่ฮ่องสอน
เออ
ลำพูน
ลำพูนโอ้ยใกล้ๆลำปางเยี่ยมเลยสุดยอด watermelon
เฮ้ย
โอ้ย
จิตเร็วสุดเลยเนี่ยไม่ได้เอาเอาชอบชอบน้ำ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 
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
ลพบุรี
ลพบุรีมีรอเรือ
รอเรือลีไง
ขอนแก่น
ขอนแก่น
เลย
เลยเฮ้ยสองอันเลยเหรอเฮ้ยเลยเหรอ
โอ้โหพังงาร
อพังงา
สามสิบวิสุดท้ายครับ
สุโขทัยสุโขทัย
อันเก่ายังไม่หมดเลยอันเก่ายังไม่หมด
นะพี่เจมส์สุโขทัย
ชัยภูมิชัยภูมิเราไปเที่ยวบ้าน
กินใบมาเลยติดดีนะกินใบตองไปเลยอะไรฮะ
ยังไม่
อะไรฮะเดี๋ยว
อุทัยธานี
อุทัยธานี
ปทุมธานี
เอ้ย
เลย
เลยไปแล้วเลยไปแล้ว
ถอยกลับมาถอยกลับมา
หนึ่งหมดเวลา
เฮ้ยเยอะจัด
ทำไมเขาไม่เห็นห่วงหล่อกันเลยเนี่ย
คือ
เขาเป็นดาราไม่ใช่เหรอครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะตัวถ่วงสุดๆเลยนะคือเจ้าของ เอาจังหวะเมื่อกี้มึงไปนั่งลงแล้วเคี้ยวทำไม
เจ้าของร้านเก่ายังไม่หมด
เป็นเมสซี่เหรอ
เจมส์เจมส์เดี๋ยวเดี๋ยวมีเกมนะฮะ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเกมเดี๋ยวมีเกม
โอเคครับสรุปคะแนนสำหรับทีมพี่ๆคนดีที่ไหนทำไปทั้งหมดสิบหกจานสิบหกคะแนนครับ
winner
อร่อยอร่อย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างความรู้สึก
เหนียวมาก
ข้าวข้าวเหนียวนุ่ม
แนะนำให้กินปลาหมึก
แนะนำว่าพอกินปุ๊บให้กินนี่ตามจะลื่นลงไป
มันกรอบบ้าน
สำหรับทีมนี้ก็คือให้พูดชื่อประเทศที่ลงท้ายด้วยสระเอีย
เฮ้ยเริ่มเลย
เอาไปไป
จอร์เจีย
โอ้ยมาด้วยมือ
ออสเตรเลีย
ไปไปไป
โอ้
บอสเนียบอสเนีย
บอสเนียบอสเนีย
นี่มาคอเคลียร์นะ
โอ้โหเร็วอ่ะ
โบลิเวีย
เฮ้ยโคตรเร็วเลยโคตรเร็ว
โคลัมเบีย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวปาโบเอสโกบา
เดี๋ยวมันจะเริ่ม
เออเฮ้ยปาโบเอสโกบา
โครเอเชีย
เช็กโกสโลวาเกีย
ลิเบีย
ลิเบีย
ไนจีเรีย
เฮ้ย
ลิทัวเนีย
มาเลเซีย
มีอะไรอีกวะเนี่ยคุณพ่อแจ๋วอะ
กัมโบเดีย
เฮ้ยเฮ้ยกัมพูเดียอินโดนีเซีย
ตูนิเซียตูนิเซีย
อินเดีย
มองโกเลีย
ห้า
รัสเซีย
เฮียมี
สามสองหนึ่งหมดเวลา
เย้
สรุปคะแนนนะครับของทีม Water Walk Band ทำไปได้ทั้งหมด สิบเจ็ดจานสิบเจ็ดคะแนนครับผม
โห
ซูชิเขาอร่อยสุด
เกมที่ สอง ปิดตาปั้นซูชิ แต่ละทีมต้องส่งตัวแทนออกมาปิดตาปั้นซูชิทีมละ สอง คน ครบ สาม นาที ทีมไหนมีจำนวนซูชิที่กรรมการเลือกมากที่สุด ถือเป็นผู้ชนะ
ๆนี่คือมือหนึ่งนะมือหนึ่งที่ชินไคเนี่ยคือพี่ยิมง่ายเลยใช่ไหมทำให้ดูก่อนทำให้ดูก่อน
ได้ครับผมการแรกนะครับ
ครับ
ชุบน้ำ
ชุบน้ำ
ครับตบจับข้าวครับ
คำละสิบห้ากรัมนะ
ครับผม
โอเค
ปลาขึ้นมาเลย
ปลาล่ะ
ครับผมข้าว
ข้าววาง
เลยครับครับแล้วก็พริก
ก็ดูไม่ยากนะครับเกส
จัดทรงครับผม
landing นี้เลยพี่กิม
ได้ครับ
อันนี้อันนี้ปั้นออกทีวีแล้วอันนี้คือปั้นออกทีวี
เออ
ปั้นที่ร้าน
ที่ร้านเนี่ยเป็นไง
ปั้นออกที่ร้าน
ถือว่าเร็วมาก
นี่คือนี่คือโมเดลสิ่งที่เราต้องทำเนาะ
ไม่เดี๋ยวจะจับเวลาครับสามสามนาทีเลือกก่อนครับว่า
ใครฝั่งคุณ
เราก็เจ้าของร้านครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเองกูคนนึงแล้วก็เอาน้องชายคนนี้
มึงเลย
กูปั้นบ่อย
ปั้นซูชิ
ซูชิ
อีกคนนึงนะครับเหมาะเลยพี่แท็บ
อ่า
เอาคน
เอาแล้ว
เอาแล้วพี่แท็บบอก
ก็ต้องขอบคุณชินไคด้วยนะครับกินที่นี่ขี้ที่ปั๊มนะครับ
ขอบคุณชินไคด้วยนะครับผมคำแรกติดใจครับ
คำต่อไปครับ
ติดคอแล้ว
ขอบคุณชินไคครับกินที่ปากลงดากเหมือนกันครับ
เฮ้ยดีว่ะ
เงียบไปนาน
โอเคครับสามนาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เฮ้ยนั่นแหละ
เออพี่แท็บแจ๊ะก่อน
โอ้โหไง
มันแจ๊ะล้างมันล้าง
ข้าวน้อยพี่ข้าวข้าวข้าว
พอแล้วเน้นเน้นความเร็วเน้นความเร็วต่อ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 
เฮ้ยห้ามช่วยห้ามช่วย
เออวางวางเออ
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เล็กดีเล็กดีเล็กดีเย็บ
เฮ้ย
เย็บเย็บเย็บเดียวเดียวเดียว
โอ้โหรูดครับรูดรูด
ไป
เฮ้ยแต่ของเขาเยอะแล้วนะเขาเยอะแล้วนะ
เร็ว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 เขามาแล้วนี่เขามา
อุ้ยได้ยี่สิบกว่าอันแล้วเดี๋ยวบ้าไปแล้วพี่แท็บ
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้ายห้า สี่
ได้ได้ได้
สาม สอง
ซ้ายวางซ้ายวางเลย
หนึ่ง หมดเวลาครับหยุดครับหยุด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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชั่ว
เฮ้ย
ทำซูชิหรือข้าวต้ม เป็นน้ำน้ำฉ่ำเนี่ย
เฮ้ยทำไมนั้นสวยจังอ่ะ
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ได้จำนวนเท่าไหร่ก่อนเนี้ยมันอยู่ที่พี่ยิมจะเป็นคนตัดสินว่าคำไหนแม่งผ่านต่างหาก ดูทรงแล้วทางไหนเป็นไปได้มากกว่ากันก่อนฮะ
ได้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 อยู่สักคำหนึ่งนี่แหละครับ
มีเหรอครับ
โอเคงั้นงั้น
ไหน
ผมเอาทางนี้ก่อนอ่ะพี่ยิมตัดสินทางนี้ก่อนพี่ยิมเชิญครับทางนี้ก่อนเลยครับคำไหนใช้ได้หยิบออกมาเรียงใส่จานนี้อย่างสวยงามได้เลยครับ
คือฝั่งของ Water Walk Band ของเรา
ใช่ครับ หมุนแล้วหมุนซ้าย
เอาอันที่
เฮ้ยเขารอบเว้ย
เฮ้ย
โอ้ยได้ไหม
ได้ได้ครับ
ปอยเกตอาจารย์ปอยเกต
เฮ้ยผมว่าเหมือนจะได้นะ
อาจารย์ลองเปิดเปิดเปิดเสือดูก่อนเผื่อมี ปอยเกตสุด
ๆก็ได้
ไปเกตไปเกต
หมดแล้วครับสามคำนะครับ
โอ้โหอาจารย์โหดนะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
มาที่ทีมของเราครับคนดีที่ไหน
นี่ได้ทั้งจานผมว่าเจ้าของชินไคเขาทำเองเลย
ได้ทั้งจานได้ทั้งจานนี่
อ๋อจานนี้อเล็กล้วนเลยเหรอโอ้ทำสวยนะเนี่ย
เออเอามาตรฐานพี่เลยมาตรฐาน
เออชี้นำด้วยชี้นำเปล่า
ชี้นำอ่ะ
ตามมาตรฐานชินไคอย่าคิดว่ามีเจ้าของอยู่ที่ทีมนี้
อันนั้นอันนั้นได้อันนั้นได้
เออ
หกคำนะครับ
หกคำครับ
แล้วของทีมนี้ทีมนี้เท่าไหร่
ทีมนั้นได้สามคำ
เกมที่ สาม ตาต่อตา เมนูต่อเมนู แต่ละทีมต้องส่งตัวแทนออกมา battle กันแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง โดยแต่ละรอบจะได้ทานเมนูแตกต่างกันไป โดยมีข้อแม้ว่าต้องทานด้วยอุปกรณ์ที่ทีมงานเตรียมไว้ให้เท่านั้น แต่ละรอบคนไหนทานหมดก่อน ถือเป็นผู้ชนะ
ซึ่งอุปกรณ์ที่จะให้เลือกมีอยู่สองอย่าง คือสิ่งนี้
โดยที่ยังไม่รู้ว่าอาหารคืออะไรใช่ไหม
อันนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
สวยๆไงคุยคุยคุยได้คุยได้
คุยแบบยกยกมาแล้วคุย
โอเคสรุปว่าทีมที่คนดีที่ไหนเลือกเป็นไม้จิ้มและทีม Water Wall Band ก็จะได้เป็นตะหลิวอันใหญ่ไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่เมนูแรกกันเลย
ครับ
ต้องหมดเลยเหรอ
ต้องหมดครับ
กินได้นะแต่ว่า
กินด้วยไอ้นี่ไม่ได้
แพ้กินนะเป่ายิงชุบ
โอเคเล็กกินผัก
กินได้ไหม
ผมได้ไงก็ได้
อ่าว่า
ว่าเลยอ่าว่า
ทีมคนดีที่ไหนของผมก็คือ
ครับผม
พี่อเล็กธีรเดชนี่ตัวตัวตึงอันนี้หวังว่าได้คะแนนแน่นอน
กรอบอร่อยกรอบอร่อย
แย่
ไม่ใช่
อเล็กมา
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
โหดนะ
เฮ้ยอ๋อนี่ใช้วิธีสับ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสับแล้วสับสับแล้วเหี่ยวเลยสับแล้วเหี่ยวเลยเดี๋ยวเพื่อนฝั่งนู้นฝั่งนู้นขึ้นครึ่งแล้ว
นะกูช่วยกูช่วยกูช่วย
เอาเครื่องปั่นไหมเครื่องปั่น
ได้แล้วได้แล้ว
เอาเครื่องปั่นไหมเดี๋ยวกูร้าน
ได้แล้วได้แล้ว
เครื่องปั่น
ได้แล้วได้กินง่าย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเล็กคุณจะแพ้ไม่ได้เลยเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้แดกข้าวมาหรือว่า
อันนี้คนหรือวัวครับเนี่ย
โอ้แต่เล็กมันกินเก่งว่ะ
สลัดชามนี้เดิมพันด้วยใครชนะได้รายการของอีกฝั่งหนึ่งใบ
อันนี้น่าสนใจ
เพราะว่าถ้าคุณว่านชนะคุณได้ไปเลยรายการอาหารของอีว่าน
เฮ้ยทำไมเร็วจังอ่ะ
ไม่มันแค่บี้ลงไปแต่ว่าปริมาณน่าจะเท่าเดิม
เฮ้ยเร็วอยู่นะนะพี่ว่าน
เอออันเล็กเหมือนจะผักหมดแล้วเหลือแต่แบบพวก
อเล็กเขาโม่โม่ใบก่อน
เออ
นี่ไง
อะไรนะ
นี่จะทำที่บ้านแม่เห็นแม่ด่าตายเลยนะ
ถ่ายส่งให้พ่อมัน
ถ่ายส่งให้พ่อ เฮ้ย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 อเล็กโม่มาแล้ว
เฮ้ย
อเล็กเหลือแต่ปลาแล้วตอนนี้อเล็กเหลือแต่ปลาเหลือแต่ปลาเงิน
เว้ยเฮ้ยเล็มกินเร็วว่ะไปแล้วกวาดแล้ว
รู้แล้วทำไมเหลือปลา
ดูสิดูสิ
อเล็กมัน
เล็กจริง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยหนึ่งคำครึ่งหนึ่งคำครึ่งแล้ว
น้องกูหัวสั่นแล้วตอนนี้
ใช่หัวสั่นเห็นนานแล้ว
น้องกูหัวสั่นแล้ว
เป็นอาหารว่างไปแล้ว
ไม่แต่ก็นิดเดียวนิดเดียวแพ้ไปนิดเดียวถือว่าโอเค
นี่ เสียงเบา
สรุปว่าเมนูแรกทีมคนดีที่ไหนชนะไปครับ
เย้
หัวเราะปวดหัวเลยอ่ะหัวเราะปวดหัวเลย
ต่อไปเป็นเมนูที่สอง
งั้นกูเอานี้ อ่างั้นกูเอา
จานอาจารย์เลย
อ่ะผมเองถ้างั้น
สบายเลย
สำหรับเมนูที่สองคือแซลมอน spicy roll
yes
นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นพี่เกตฝั่ง Water Walk เป็นอาจารย์บูธถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไปครับ
อาจารย์ไป ไปอาจารย์ไปเชียบ
อาจารย์
ไปอาจารย์ไป
บอกเลย
ไปอาจารย์
ชนะจบ
ไปอาจารย์ไป ไปครับอาจารย์
อาจารย์อนุสรณ์อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว
เวียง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 
พี่เกดเขาสามแล้วพี่เขาสามแล้ว
เฮ้ยเขาสามแล้ว
พี่เกด
โอ้ยโอ้ยธนุใส่หัวแล้ว
แซลมอน spicy ตรงร้านนี้เขาแน่นมากมันเลยกินยากกินยาก
ไม่ละข้าวเหนียว
ตอนนี้เสมออยู่นะฮะเสมออยู่เหลือคนละสองนะ
เออ
โอ้ยนำไปนำไปขึ้นนำ
ชิ้นหนึ่ง
ขึ้นนำขึ้นนำขึ้นนำแล้ว
เจ๊แดกให้เขารู้ชิงไทยเราอร่อยสัส
เดี๋ยวร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเออ
แดกให้เขารู้
เฮ้ยเหลือคนละชิ้นแล้วตอนนี้เหลือคนละชิ้น เราต้องวัดจากไหนวัดจาก
โค้งไหนวะ
โค้งเฮ้ย
นะ
อาปากอาปากพี่เกดอาปากใช่
ไปเอาออกเอาออกเอาออกเฮ้ยสุดยอด
โอเคสำหรับเมนูที่สองทีม Water Walk เป็นฝ่ายชนะนะครับ
ข้าว
ปลาดิบรวม
ปลาดิบต่าง
อ๋อคือมีข้าวข้างล่าง
อยู่ในเป็นด้งเป็นด้ง
ปัญหาไม่ใช่ด้งเลยฮะปัญหาคือ
ปัญหาคืออาวุธในการกิน
เอาเบาๆเบา
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไปที่วัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจไปเร็วว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเจมส์สุดยอด
เนี่ย
พี่ทิวอย่าให้เสียชื่อตะหลิวพี่
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้
ของอร่อยให้เสีย
น้องกูก็หิวเหมือนกัน
กินยันโต๊ะเลียโต๊ะไปเลย
น้องกูหิวเหมือนกันค่อยๆค่อยๆหายใจได้
ไอ้โชคโค้งข้าวนี่แหละครับ
พี่ทิวแม่งตักขู่
เร็วเร็ว
ได้ได้ได้โอ้ย
ไปก้อนเดียว
หมดแล้วไอ้ทิวเร็ว
ได้ ได้ พระเอกยุคทองต้องทำได้ทุกอย่าง
น้องกูเขาไม่เหมือนเลยโทรทัศน์ที่เราดูที่บ้านเลย
ไหนด้วย
ไปครับ
เมนูที่สามครับทีมคนดีที่ไหนเป็นฝ่ายชนะนะครับ
มีโอกาสมีโอกาส
นี่เขาโค้ชก็ดีมากนะเมื่อกี้โค้ชก็ดีมากนะหายใจลึกๆหายใจ หายใจได้หายใจได้ไม่เป็นไรหายใจได้หายใจได้
สำหรับเมนูที่สี่ครับก็คือแคลิฟอร์เนียมากิ
เดี๋ยวผมยังไม่มีถ้วยน้ำจิ้มเลย
นี่คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเหรอ
ไม่มีเวลาให้มึงจิ้มหรอกน้าบอยกินเร็วนะ
ลาได้เลยโอเค
เก่งจริง
ๆถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไปบอย
โกไป มาเขาให้
เฮ้ยบอยอุ้ย เฮ้ยเอาไปเอาที่แค่แค่จิ้มเฉย
เขาแค่ขิงไว้บอยตอนนี้เขาแค่
โกไป
ผลการแข่งขันคือถ้าโยชนะเราจะเสมอ
ใช่ครับแพ้ไม่ได้โยแพ้ไม่ได้
ถ้าโยแพ้เราแพ้เลย
โยขึ้นนำแล้วโย
โยใส่ไป
อ๋อแยกเขาแค่จิ้ม
ใส่ไป
โอเคโอเค เสมอละเสมออยู่
เสียติดโซเดียม
โอ้ติดโซเดียม ติดโซเดียมติดโซเดียมนิดนึงนิดนึงโย โอ้นำไปแล้วนำไปแล้วโอ้ยเสมอ
เสมออยู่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 
เอานี้
คืนเลยคืนเลย
ไปไปไป โอ้ย
เหลือเคี้ยวแล้วพี่เหลือเคี้ยวเหลือเคี้ยว
โยใช้น้ำนะครับแล้วไหลลงท้องไปเลยไม่เคี้ยวนะครับลงท้องไปเลยโยโย
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยลุกแล้วเฮ้ย
จริงจริงจริง
เข้าทีหลังจะหมดก่อน
อันนี้คืออาเจงกับฝรั่งเศสไง ไม่ดูดีอาจจะเข้าอยู่ในแก้วก็ได้นะ
สรุป ตอนนี้ทีมคนนี้ไหน เมนูที่สี่ถือว่าเป็นฝ่ายชนะไปครับผม
จริงๆเนี่ยคะแนนมันขาดแล้วนะแต่ว่าเราอยากให้พี่แท็บได้ลงสนาม
ใช่ใช่ผมก็อยากดูเพื่อนผมเหมือนกัน
และเมนูสุดท้ายเป็นข้าวด้งที่อร่อยที่สุดในร้าน
ใช่
มีมูลค่าหมื่นคะแนนครับ
อันนี้ถือว่าความจริงคะแนนขาดไปแล้วใช่ไหม
ขาดไปแล้ว
แต่นี่คือความจริงใจจากคนดีที่ไหน
ครับ
ถ้ารอบนี้คุณเป๊กแพ้เนี่ยจะส่งคุณเป๊กไปโดนทำโทษกับพวกคุณด้วย
โอ้โห
ความแรงความแรง
แต่ถ้าพี่เป๊กชนะทุกคน โดนทั้งหมด
อ้าว
ขอแค่เดียวอย่างอย่าพ่น
แล้วพ่นเป็นไข่กุ้งอ่ะ
มันเคยพ่นแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เฮ้ยมันเผ็ดนะ
แล้วกินช้าแล้วโอ้โหลาดเลยเหรอ
มันเป็นวาซาบิ
เฮ้ยพี่เทพเป็นพี่เทพไปทางข้าวก่อนเล่นข้าวก่อนเล่นข้าวก่อน
แม่งไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยมันจริงจังจริงเราเราเรา
ใส่น้ำใส่น้ำ
ใส่น้ำใส่น้ำข้าวต้ม
ไอ้เล็กไอ้เป๊กมาได้เป๊ก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเป๊กสู้กันดิ เฮ้ย
ได้ได้เออเป๊ก
ตาลอยให้
เอาก้อนข้าวเข้าปากก่อนเอาก้อนข้าวเข้าปาก
เอาแล้ว นำแล้วนำแล้ว
เฮ้ยเชฟเทเบิล
อยากกินเชฟเทเบิล
อยากกินเชฟเทเบิล
เฮ้ยเร็วพี่จะแพ้แล้วเร็ว
มันพ่นหอย
เหมือนเพื่อนๆรู้
แล้วพ่นเป็นไข่กุ้งอ่ะ
มันเคยพ่นแล้ว
เหมือนเพื่อน
เฮ้ย
เคี้ยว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 
ยืนกูที่ไหนวะ
หมดปากเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงพูดแบบเล่นน่ะมึงไปเล่นเขาอะ
ผลผล วี เอ อาร์ นะครับ วี เอ อาร์ บอกว่าเมื่อกี้พี่แท็บอ้าปากก่อนนะครับ
ถูกต้อง
นะครับเพราะเมื่อกี้พี่เป๊กมาอ้าตรงนี้เต็มแท้งเลยนะฮะ
สรุปทีมนี้ชนะแต่รอบนี้ถือว่าทีมพี่คนดีที่ไหนชนะไปครับผม
เฮ้ย คือคะแนนเขาขาดไปอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เราเป็นแบบไมตรีจิตกันเราได้เฉลยจากเขามาหนึ่งคนนะครับมาทำโทษด้วยกันนั่นคือตะเป๊กนะครับ ถ้ามึงไม่เสียเวลามาอ้าปาก มึงชนะไปแล้วเป๊กวันนี้ขอบคุณมากนะที่มากันทั้งห้าคน
ยินดีครับ
ดีใจที่ได้เจอขอบคุณพี่เป๊กพี่เกรซนะครับพี่อเล็กพี่เจมส์นะครับแล้วก็น้าบอยด้วยขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ขอบคุณที่นี่ด้วยนะเบลเลอร์เทอร์เลยใครอยากจะจัดงานดีๆงานมงคลกว้างๆคนเยอะๆริน at เรนทรีนะครับติดต่อได้บริเวณนี้ครับฟึบ
ขอบคุณชินไคพรีเมียมซูชินะครับขอบคุณผู้สนับสนุนอร่อยมากๆวันนี้กินอร่อยมากๆ
ก็มีไปทานที่ร้านได้มีสองสาขาเส้นกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็ที่พระรามห้าราชพฤกษ์ครับผมตอนนี้แบบว่าเป็นบุฟเฟ่แล้วก็สุกี้ยากิสุกี้เนื้อดีมากอยากให้ไปลองกันครับมี Delivery ด้วยตอนนี้ก็ใน ไลน์ แมนได้ครับมี Delivery ด้วยถึงบ้านหรือว่าโทรไปสั่งที่ร้านได้เพราะมีเบอร์ขึ้นอยู่ตรง ไอ จี ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เจ้าแหวววิรกูลแล้ววันนี้กาวกีฬาเช่นเคย
คิดจะกินคิดถึงชินไค แต่ถ้าเขาไม่มีใจคิดถึงพวกเราครับ
ขอบคุณมากครับ
รอดไปอีกหนึ่งเทป
รอดไปอีกหนึ่งเทป
ไปไปไป
โอ้ยกล้องกล้อง